จำไหมนะจำไหมนะโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ โอ้โหแม่บอกว่าจำจนวันตายเลยเหรอขอบคุณครับข้าวต้มมัดนะครับขอบคุณมาก นี่จ๋าโอ้ยข้าวต้มมัดแพงมาก3,000แม่บอกกระโดดลงมาเลยโอ้โห อยู่ต้องลานมาสักเดือนนะ ขอบคุณมากครับ อะไรนะฮะ แม่ดอกบัวแดง น้ำกระบือน้ำมันกระชอนกระชอกลายเป็น ละลอกสันซาเติงซาเติงที่ตุ้มซาตุ้มซาพยขาวกลางบึง
แม่ที่มอบมาลัยแล้วรบกวนกลับไปนั่งด้วยนะคะ ด้านหน้าก็มองไม่เห็นนะคะบังนะคะ
นี้ตายว่ายบึงโดดดึงบัวแดง
แม่ที่มอบแล้วรบกวนนั่งเหมือนเดิมนะคะข้างหลังก็มองไม่เห็นค่ะ
โอ้โหจดหมายวันนี้คุณแม่ไปลุยน้ำที่ไหนมาฉลอกเชียว ขอบคุณมากครับ แม่ขอเพลงแฟนพุ่มพวงแฟนจ้าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วจะสบายแฟนจ้าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วจะสบาย ลืมนะครับได้แค่นี้ นี่ใส่กระเป๋าเละแน่เลย อะไรนะ ฮะ น้ำตาโนรา ยังไงนะแม่น้ำตาโนราไงนะ อ๋อจดหมายสีฟ้าจากนาคโน ราเพน ครั้งแรกที่เห็น ตื่นเต้นลายมือจำได้ แต่พอเปิดอ่านน้ำตาก็ผ่านจะไหล ข้อความขึ้นต้นลงท้ายความหมายคือเข้าข้อลา ดาวจรัสแสงแม่ดึงคอนบุรี ดาวเอ๋ยดาวน้อยเจ้าลอยสูงเด่น ใครๆเขาก็แลเห็นว่าเจ้าสูงเด่นเหนือดาวดึง กระโดดมาได้ไหมเหรอแม่โอ้โหแม่จะรองรับหนูใช่ไหม แน่นะ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เดี๋ยวหาฝั่งนู้นบ้าง เดี๋ยวฝั่งนู้นจะเหงา แม่ดาขอเพลงน้ำตาลก้นแก้ว ขอเขียนเนื้อมาด้วยแม่ น้ำตาลก้นแก้วเขาชิมเจ้า
บังเปล่า
แล้วจึงหยดถึงมือพี่ ประมาณนี้ครับผมจดหมายมาอีกแล้วนะ ฮะ คุณแม่มาตรงนี้มาไหนมายื่นไปใกล้ๆหน่อย พี่ก็ต้อง ถึงขั้นนี้แล้วใช่ไหม ถึงขั้นนี้แล้วเนาะ เป็นการให้ของแบบมินิมอล เพียบพร้อมพร้อมหมึกมาเลยนะครับดีมาก
แฟนคลับด้านขวาของเวทีให้น้องเซ็นชื่อที่เสื้ออยู่นะคะรอสักครู่นะคะ
ได้เลยเดี๋ยวข้างหลังรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวทำการแสดงต่อนะฮะใช้เวลารับอะไรสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อะไรแม่อ๋อ ม้วนมาอย่างนี้เลยนะขอบคุณครับ อะไรนะ ได้ครับผมได้แต่แม่ได้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะเอาปากกาเขียนด้วยเขาทวงปากกา เอาไปเลยเอาไปเลยไม่เขียนไม่เขียนอ๋อโอ้จะเขียนติดจะเห็นไหม ไม่น่าเห็นแล้วเทปดำ น่าจะได้อยู่นะครับประมาณนี้นะ ได้เลยครับโอ้โห เดี๋ยว list เพลงทั้งหมดที่เหลือทิ้งหมดเลยนะครับร้องเพลงในกระดาษเนี่ย ได้เลยครับอะไรนะฮะ ได้เลยครับขอบคุณมากครับ มาโคราชบ่อยๆนะได้เลยครับ ได้เลย พี่จ๋ารับจากคุณยายนิดนึง ขอบคุณครับ ย่าแมวขอบคุณครับพี่จ๋า ขอบคุณมากครับ ขอเพลงอะไรจ๊ะแม่ คนแบกรัก
มาขอตะโกนหน่อย
แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มที อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝันกลางวันยังมอยเหงา เห็นมีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเวลา เดี๋ยวเปลี่ยนไปฝั่งนี้สัก ยังไงฮะฝั่งนี้ อะไรนะ นี่ไง โอ้ยมาเร็วๆเดี๋ยว ขอบคุณครับ
อะไรครับคุณแม่
นี่หวานนะ ขอสลักจิตได้ไหม
เนี่ยยืนจนแห้งแล้วยืนจนชื้นแล้ว
ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ
กว่าจะถึงบ้านคงจะคันน่าดู
บางคืนในฝันแอบพิงซบตรงเงาของเธอในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเจอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ เอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ
น้องนนท์ดูแลน้องอยู่นะคะน้องกำลังรับก้มรับมาอะไรค่ะ
ได้นะ ได้อยู่นะ พอได้อยู่นะขอบคุณครับก็ไหนคะโอเค โอ้ยแม่ปากหวานมาก ปากหวานมาก
น้องนนท์ยืนติดกับน้องเลยไกลจากพนกมากนะคะพนกไม่สามารถตะโกนบอกให้เอาน้ำมาให้ทานได้นะคะรอก่อน
มันหน้า จริงเลยเชียว ขอบคุณมากครับ ขอเพลงหวานไม่เป็นคนจนอย่างฉัน น้ำหวานไม่เป็น จำได้แค่นี้นะ ลืม หมดแล้วนะโอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเซ็น ลงเลยใช่ไหม โอเค โอเคเดี๋ยวขออนุญาต ครับผม แม่รักมากเลยนะแม่สวัสดีครับสวัสดีโอ้ นะดูทุกวันเลยนะเสาร์อาทิตย์ก็ดูเนาะดูครับโอเคเยี่ยม ดูทุกวันเลยนะครับช่องอะไรครับพี่ workpoint นะโอเคครับเอาคนกดผิดดิ
ช่อง23 ลูกจ้า
23 นะครับ
ดูทุกวันเลย
โอเค
เปิดเปล่า เสาร์อาทิตย์ไม่เปิด
และนั่นลูกสุดที่รักของแม่ แม่ขอเพลงให้กับไอสาและเพลงสุดท้าย เพลงสุดท้ายคือ ฝากดวงใจคนดีของแม่เฉลิมรักลูกและอันตลอดชีวิต โอ้โห ดิน แย่ แตกระแหงต้นใบไม้ เขาแห้ง แรงไหล และเพลงสุดท้าย ฝากใจไว้ในสาวลูกขอฝากดวงใจดวงนี้ที่สารเมื่อคราวพบนงครานสาวตาหวานสกลนครเป็นสาวตาหวาน โคราช โคราชโคราชครับ ขอโง่จะครั้งสถานการณ์และนำกตรขอรับจดหมายฉบับสุดท้ายจดหมายจากแนวหน้าจอมอคนจนใจสารภาพไม่เป็น ตรงไหนจ๊ะรายงานตัวสักนิด รายงานตัวสักนิดไม่เคยอยู่ไหนครับ นะว่างๆวิดีโอคอลมานะ1 2 3 4 5 6 7เพลง ด้านหลังด้วย บุพเพสันนิวาส โอเค บุพเพสันนิวาสอะไรเคยคิดว่าไม่สำคัญท่อนนี้ในหนึ่งวันฉัน อะไร ฉันธนา อ่ะ เดี๋ยวร้องเพลงสั้นๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่แอนเขากำลังเดี๋ยวต่อมานะวันนี้ ขอโมยสักครั้งควายบ้านอื่นกินฟางและทำนา ค่ำคืนนี้ ต่อชะลอ ข้าวแดงน้องเอ๋ยลำบากเลือแสนอยู่ชายแดนที่ไกลแสนไกลนี่แหละเป็นฉบับสุดท้าย แฟนตกแล้วลายเขาจะมาก็ตามใจเธอจอมอพบเจอแต่ไม่อยู่ในหลัง ถ้าเธอไม่ได้ จะรอสารภาพหากคู่กันแล้วก็คงแล้วทำไม่ได้ ขอเพลงด้วยค่ะแต่ฟังไกลห่างกันครั้งใดทั้งใจไม่เคยว่างานพอดีนะคุณสารุณให้มันเถิดนา ครับผมครับตอนนี้นะแม่นะพี่ก็จะชิดเพลงเร็วต่อเลยครับมานางฟ้ายังไงครับ
แม่จ๋าบังด้านหลังนะจ๊ะถ้าได้จะยืนตรงนี้แม่ต้องย่อลงนะ
ใจงามยิ่งกว่านางใด
เดี๋ยวอีนกนี่เราจะบังเองไม่ใช่อะไร
โลกา ทั้งเจ้าหญิง ในทวินใจดี โลกนี้เทวดา และมาลงเพลินเกิดในโลกา
มาไม่ทัน
มนุษย์ไปนอนว่าดึงว่านางฟ้าลงมาให้ชม งามรักเหลือคนงามปากของมาโตปากหูแล้วดูโตครับ อกตึงรึงไหวไหวชายมา ตัวตูเต็งตึงเหมือนมีใครตึงให้สองเต้ากลมยามไว้สะเทือนสถานทั้งกายใจหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนา นางฟ้ายังไม่กล้าลง สร้างบุญอันใดถึงใดจะมานอนชมเพียงแม้แต่ปลายเส้นผมตาได้ชมคงนับว่าบุญ ขอบคุณครับแม่ กระโดดลงมาเลย โอ้โหมีท่าอุ้มด้วยอ่ะ โอ้โห งามนักเหลือคนงามปากคมยุพาตาหูและรูปเหมาะสม อกตึงมึงตายอยู่ไอชายมา ตัวตุ่มเต็งตึงเหมือนมีใครกลืนในสองเต้ากลมยามไว้สะเทือนสถานทั้งกายจะหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนา ฟ้ายังไม่กล้าลง สร้างบุญอะไรถึงได้จะมานอนชมเพียงแม้แต่ปลายเส้นผมตาได้ชมคงนับว่าบุญ ต่อกันเลยครับผมกับคิดถึงบ้านเกิดครับ มา เหงาารถเต้นคนเดียวไม่ถึงชั่วโมง ขอบคุณแดนเซอร์หน้าเวทีด้วยครับ สายลมโบกปลิวโบกปลิวพัดปลิวละลอย หากคิดถึงผู้ทองเคยนอนหัวใจไว้วัน จากมาหลายปีจากที่จังหวัด โคราชแล้วกัน จระเข้สาม ฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้มาถิ่นนี้ไม่มีค่อยผ่าน โพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปียนี้ เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้า ไปจระเข้สาม วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร้องเพลงวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองไม่เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน กราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถาให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิทธิ์พระโพธาราม อย่าไปยอมนะ สุดยอด สายลมโบกปลิวโบกปลิวพัดปลิวละลอย หากคิดถึงผู้ทองเคยนอนหัวใจไว้วัน จากมาหลายปีจากที่จังหวัดโคราชจระเข้สามพัน ฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ ถิ่นนี้ไม่มีค่อยผ่าน วัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปียนี้ เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้า ไปจระเข้สาม วัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร้องเพ ดีเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองให้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งได้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถาให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิพระโมคคัลลา ขอบคุณครับผมขอบคุณครับเข้าเวรรอครับผม
สั่นไหมคะทุกคน
ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว น้องแก้ว
หล่อมาก หล่อที่สุดเลย
ขออนุญาตเซลฟี่กันนิดนึงครับผม พี่นนท์จ๋านักกีฬาทีมชาติ โอเค เดี๋ยวเซลฟี่กันนิดนึงครับผม โอเคนะ ครับผม คือมือสุดไม้ตามใจชอบเลยครับ หนึ่งสองสาม อีกสักทีครับหนึ่งสองสาม ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ ผมไม่เอามือนะครับวิดีโอนะครับ โอเค โอเคโอเคครับขอบคุณมากครับผมสนุกกันต่อแล้วมา เพลงเร็วเพลงสุดท้ายครับผม รักคุณจะยิ่งกว่าใครมอบดวงใจเอาไว้ที่คุณ เอาหัวคนจะเอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว้าว ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจแค่เพียงประตูจะเข้ามาอยู่เฝ้าดูหัวใจ จะลุกปิดแล้วรีบปิดก่อนและไม่เปิดตอนรับใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน หัวใจของคุณ รักคุณน่าจะยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ถ้าผมตกลงรักคุณกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดตาคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับปากความรักจากใจ ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่น หูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องไม่วางใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใคร ไม่อยากให้ใครเห็น ผมเฝ้าบนบานบนบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเสียใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรักฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคน รักคุณน่ะจะยิ่งกว่าใคร รักคุณจะยิ่งกว่าใคร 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 ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวตรงไหนที่ไม่นั่งพักได้ครับเดี๋ยวผมจะปิดท้ายกันนะฮะรู้ว่าง่วงพิงเริ่มพิงแล้วเริ่มพิงแล้วนะฮะ ก็เป็นเพลงขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่แอน มาต่อนะครับเดี๋ยววันนี้ขอปิดท้าย โชว์ผมด้วยเพลงขอบคุณแฟนเพลงครับผม
น้องไรอันนะคะ น้องแอนอรดีค่ะ
แม่จะไปยังไงอ่ะ ปิดท้ายโชว์ผมนะครับ ขอบคุณแฟนเพลงครับผม
เดี๋ยวเขาเก็บไปเองเขาบอกที่ตู้เลยไหมไม่ต้องไป ไปเลยไปเลยถามเขาเลย
ขอฝากงานรักเอาไว้ แรงใจอย่างนี้เรื่อยไป
ไปเลยไปเลย
สถิตฟ้า ยิ่งใหญ่ ให้ เถิดมา
ไปส่งแม่อ่างแล้วนะคะ ตอนนี้เราขยับขยายแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า
ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร ขอบ้างเท่านั้นยิ่งใหญ่ที่เป็นแรงใจให้คนดัง มา เวลาสถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ ให้ดังเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟนเพลง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ 3,800 ท่านตรงนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับ
ขอบคุณมาลัยออนไลน์ทุกๆบาททุกสตางค์นะคะ
อ่า
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
พิธีกรไปไหนหมดคะ
อะไรนะ อะไรนะ อ๋อเดี๋ยว ผมหยิบก่อน อ๋อเอาเงินผูกกับร่มมาเลยนะแม่โอ้ขอบคุณมาก ผมไม่รู้จะชี้อะไรผมก็มองอยู่ ขอบคุณมากครับ
ส่ง
ขอบคุณทุกท่านครับผมในงานวันนี้นะเดี๋ยวรับชมพี่แอนอรดีต่อนะขอเสียงแฟนคลับพี่แอนหน่อยได้ไหมครับ
ไว้กับปลายร่มนะคะ
เดี๋ยวสนุกสนานกันต่อแน่นอนครับผมวันนี้หมดเวลาผมแล้วนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะเตรียมส่งน้องนะคะ